สน.แสนแสบ
กลับอยู่ด้วยกันต่อกับสน.แสนแสบนะครับเรื่องของเวทีสาวงาม2เวที
ค่ะ
เวทีแรกเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีกับการประกวดนางงามนะครับที่หลายคนก็ติดตามกันอยู่ไม่น้อยนะครับกับเวทีนี้
อืม
Miss Grand International นั่นเองนะครับก็จะมีการจัดการประกวดเนี่ยนะครับวันที่ 25 ตุลาคมที่จะถึงนี้แล้ว
ค่ะ
ปีนี้ได้รับความสนใจจากสาวงามทั่วทุกมุมโลกนะครับมาประชันความงามบนเวทีนี้ก็ไม่รู้ว่าในฐานะประธานและก็ผู้ก่อตั้งนะครับอย่างคุณณวัฒน์เนี่ยนะฮะจะรู้สึกอย่างไรบ้างเพราะว่ามันมีกระแสออกมาบอกว่า
อืม
Miss Grand International ปีนี้ไม่ได้รับความสนใจเท่ากับเวทีของอื่นเวทีนางงามอื่นๆ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกทั้งเหล่าแฟนนางงามทั้งหลายเนี่ยนะคะก็หลายๆคนนะก็เทใจไปทางการเชียร์นางงามอีกเวทีหนึ่งซะมากกว่านะคะก็เลยทำให้กระแสความตื่นเต้นเนี่ยมันดูแผ่วลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าทางคุณณวัฒน์เองเนี่ยจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะพร้อมถึงต้องถามถึงข่าวเมาส์ค่ะเขาบอกว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยนะคะเตรียมทุ่มเงินเพื่อจะรับช่วงต่อจากอีกเวทีหนึ่งจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ค่ะต้องให้พี่ณวัฒน์เป็นคนตอบคำถามเหล่านี้ทั้งหมดค่ะ
โอ้ย ครับ เอาเหรอ โอ้โห
บอกตรงๆนะครับคนไทยด้วยกันอาจจะไม่รู้สึกภูมิใจอะไรมากมายเยอะแยะนะครับแต่สำหรับคนทำงานรู้สึกว่ามีความรู้สึกภูมิใจเวลาที่ไปเดินอยู่ต่างประเทศทุกครั้งที่ไปร่วมงานการประกวดมิสแกรนด์ในทุกๆประเทศเราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่น้อยหน้าใครไม่แน่ใจว่ากระแสมาจากไหนนะครับแต่ถ้าถามว่าจำนวนผู้เข้าประกวดได้80ประเทศหืดขึ้นคอจากตอนต้น100ประเทศก็มีเว็บไซต์ ที่ไม่ประสงค์ดีของชาวต่างชาติพยายามที่จะถล่มในเรื่องของความไม่ปลอดภัยเนื่องจากเขาพยายามจะ stop เรานะครับเนื่องจากเขาอยากจะหยุดเราให้เติบโตช้าหน่อยนะครับแต่ว่าจาก100เหลือ80ผมก็ภูมิใจคนที่พูดสำหรับคนไทยผมไม่รู้แต่สำหรับคนต่างชาติเขา happy นะครับสำหรับ Miss Grand International แล้วก็เขาก็ถือว่าเราใหญ่ไม่จริงครับไม่อยากซื้อใครเพราะเราภูมิใจสิ่งที่เรามีแล้วแต่ถ้าเขาอยากจะให้เราทำไม่ว่าใครก็แล้วแต่เราก็จะเอาเขามาพิจารณาถ้าเราทำแล้วรู้สึกดีแล้วทำให้สาวไทยเรามีชื่อเสียงและมีโอกาสชนะก็จะหยิบชิ้นนั้นมาทำ
อืม
พี่ณวัฒน์นี่ถือว่าเป็นคนที่ว่ามีความสามารถมากมายหลายด้านเลยนะคะแล้วก็เวทีมิสแกรนด์นะคะคือเป็นเวทีที่มีสาวงามบุคลิกภาพดีๆนี่ค่อนข้างเยอะด้วยแล้วพี่ณวัฒน์ก็บอกว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าตอนเวทีเขาออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่เหตุบ้านการเมืองไม่จังหวะไม่พอดี
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็เวทีที่มิสแกรนด์ที่ต่างประเทศนี่ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะคะส่วนตัวเองจะไปรับหน้าที่เป็น
อืม
ผู้จัดเวทีอื่นอีกหรือเปล่า เอาไว้ดูกันต่อไปพี่วัดทิ้งท้ายว่าอย่างนี้
อืม
ยังไงก็สนับสนุนเนาะมิสแกรนด์เพราะว่าอย่างน้อยๆสุดเลยก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วก็
ครับ
อืม
เนาะเยอะด้วยนะคะ
เอาล่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับยังมีโอกาสอีกหนึ่งโอกาสที่นะฮะมีข่าวออกมาเกี่ยวกับเรื่องน้องปอไหม
อืม
อืม
รัติกรนะครับซึ่งเป็นเจ้าของตำแหน่ง Miss Grand Thailand 2015 เนี่ยนะครับที่ตอนนี้เหล่าแฟนนางงามต่างกำลังส่งใจแรงเชียร์นะครับให้น้องด้วยเหมือนกันในการประกวดในครั้งนี้ที่จะถึงเนี่ยนะฮะ 25 ตุลาคม ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าพร้อมเต็มที่นะฮะกับการเตรียมตัวประกวด
ค่ะ อืม
มีการ train เรื่องการเดินอย่างหนักแต่ก็แอบหวั่นว่าคู่แข่งปีนี้เนี่ยโอ้ยหลายประเทศเนี่ยก็มาแรงแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
อืม
เวทีสมมุติว่าเราเนี่ย <clears throat> ประกวดที่จะประเทศไหน
ค่ะ
แล้วก็คู่แข่งเนี่ยที่จะต้องมาประกวดเนี่ยมันคืออะไรบ้างตรงนั้นคือเราจะต้องมาทำการบ้านนะ
แต่โชคดีที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพไง
มัน
กำลังใจมันมาอยู่แล้ว
รู้ไหมว่าอย่างคนที่พี่ชอบที่สุดเลยนะที่เวทีประกวดหนูสิศิริรัตน์เรืองศรีเนี่ย
ค่ะ อืม
ตอนไปประกวดที่ประเทศจีน
ค่ะ
นะคะตอนนั้นเธอเป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์เธอใส่เสื้อแดงค่ะเธอรู้ประเทศจีนชอบสีแดงเดินเดินอยู่เธออุ้มตุ๊กตาหมีแพนด้าขึ้นมาค่ะขโมยซีนเข้ารอบ10คนสุดท้ายเลย
เ
เอ
เก
ก๋ๆไป
อเห็น่ไหม
งอันนี้คือ
เก๋
มันต้องเป็นเทคนิคของแต่ละคน
ไหวพริบปฏิภาณของนางงาม
เออเนาะ
เอาอีกเวทีหนึ่งดีกว่า
ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะกับเวที Miss Universe 2015 นะคะที่ในที่สุดเนี่ยก็ได้ผู้ชนะการประกวดการออกแบบชุดนะฮะสำหรับการไปขึ้นเวทีนางงามสำหรับ Miss Universe ของ 2015 ประจำปีหน้าละ
ชุดประจำชาตินะ
ชุดประจำชาตินี่แหละนะฮะโดยเราได้นะฮะคอนเซปต์การออกแบบชุดมาจากรถตุ๊กตุ๊กค่ะงานนี้บอกเลยว่า
โอ้โหดู เห็นแล้วเก๋ไก๋
ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นชุดที่ล้ำมากๆนะ
ฮือฮามาก
ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่ทำให้หลายๆประเทศเนี่ยต้องหันกลับมามองประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งถึงขั้นตะลึงงันเลยทีเดียวเพราะเชื่อว่าหลายๆคนที่มาเที่ยวประเทศไทยอ่ะน้อยคนนะฝรั่งที่จะไม่เคยขึ้นตุก
ฮะ โอ้ยมาก็เรียกหาโบกตุ๊กๆตลอด
อย่างนั้นเลยนะคะต้องถามสักนิดนึงค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่บ่งบอกว่ามันคือเอกลักษณ์ไทยหลายคนเขาก็ชื่นชมแต่อีกหลายคนอีกหลายกระแสเนี่ยนะคะก็มาโจมตีเหมือนกันว่าตุ๊กตุ๊กมันบอกถึงความเป็นประเทศไทยตรงไหนเพราะว่าต้นกำเนิดตุ๊กจริงเนี่ยมันเกิดที่ญี่ปุ่นอย่างนี้เลยนะมีการหาข้อความมาแบบคอมเมนต์กันเยอะแยะมากเมื่อคืนน้องอ่านตาแฉะเลยเพราะอินกับเรื่องนี้เพราะจริงๆให้ดูทั้งหมด8ชุดน้องก็เชียร์โหวตชุดนี้นะ
อ๋อเหรอ โอ้ยตายตายตาย มันโดดเด่นเข้าตานะ
ใช
ชุด่ตุ๊กๆเนี่ยนะครับเป็นผลงานการออกแบบของคุณฮีรันพฤกษ์นะครับภัทรพิบูลกุลเป็นนักวิชาการวัฒนธรรมวัย35 ปีนะคะและหลังจากนี้จะใช้เวลาประมาณ1เดือนตัดเย็บออกมาเป็นชุดแบบสำเร็จรูป
ครับ
คือตุ๊กตุ๊ก
คุณหิรัญกฤษนะฮะนะครับก็วัย35 ปีเนาะนะฮะ
อ้าวตุ๊กตุ๊กเนี่ยบอกเลยนะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นของไทยแท้ 100%
อืม
นะคะแต่แล้วในขณะเดียวกันน่ะปัจจุบันมันคือเอกลักษณ์ของกรุงเทพไง
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยอยากจะยกตรงนี้ขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์เป็นการโดดเด่น นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นชุดเชิงท่องเที่ยวด้วยซ้ำไป
เออ เออ
เขาบอกว่าเขาทำคอนเซปต์ออกมาจาก Creative ไทยหรือว่าชุดไทยสร้างสรรค์นะคือทางกองประกวดให้โจทย์มาแล้วนะครับแล้วก็มีมานานแล้วด้วยนะฮะ
อ่า
อืม
ก็เลยออกแบบออกมาเนี่ยคิดว่าสวมใส่ได้จริงเพราะว่าเขาจะใช้วัสดุที่ไม่หนักเป็นแบบว่าเป็นเหมือนพลาสติกคล้ายๆกับไอรอนแมนอ่ะ
ค่ะ เออ เออ
เออ
เออเออเออ
เขาถอดมาประมาณอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเราคงจะได้เห็นว่าไอ้ชุดนี้พอทำออกมาเสร็จปุ๊บมันจะเป็นอย่างไรนะครับ
เจ๋งนะเพราะว่าหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์โต้ในกระแสในพันทิปแล้วก็ในกระแสเพจของนางงามเองนะพี่นะเขาบอกว่ารถเนี่ยมันจะเป็นชุดประจำชาติได้ยังไง
ครับ
<laughs> มีคนเข้ามาโต้กลับทันทีเลย
แล้วก็ไอ้ไฟ
คุณอยากให้ดูเมื่อปีก่อนๆนี้บราซิลเขาเอารถขึ้นมาทั้งคันเลยค่ะ
เออ
นี่ไง
แล้วปีที่น้องฟ้านาตาลีได้อะ
เออ
ก็ขับตุ๊กๆขึ้นมาเปิดตัวพิธีกรเหมือนกันที่จัดที่ประเทศไทย
ถูก ถูกต้องแล้วก็ไฟข้างบนมีไฟแบบไฟกระพริบแบบรถตุ๊กๆด้วย
นี่ไง กระพริบได้ด้วย
เออ
อ่ะพี่ชอบพี่ชอบ
เอาละ วันนี้เนี่ยนะครับเราจะแอบต่อสายตรงนะฮะไปที่คุณออนผู้จัดกองประกวด
ค่ะ
Miss นะฮะ Universe Thailand ด้วยเหมือนกันนะว่าทำไมชุดตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ชุดนี้ถึงโดนใจกองประกวดนะฮะไปคุยทักทายคุณออนหน่อยสวัสดีครับคุณออนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณออน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกชุดตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะฮะใช้ชนะเลิศในปีนี้ครับคุณออนครับ
ค่ะ ก็เรามองว่าตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์เป็นชุดที่ตอบโจทย์คอนเซ็ปต์ที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอะค่ะ
ครับ
ก็คือโจทย์ของเราก็คืออยากได้ชุดที่เป็นครีเอทีฟไทยที่สามารถสื่อได้ถึงวัฒนธรรมประเพณีศิลปะ หรือสิ่งใกล้ตัวก็ได้ที่บ่งบอกถึงความเป็นไทย
อืม
ค่ะ
พอเห็นปุ๊บเราก็นึกถึงได้เลยเนาะชาวต่างชาติ
คือสำหรับชุดนี้เนี่ย คือเรามองว่าเป็นชุดที่เห็นแล้วเนี่ยต่างชาติสามารถรับรู้ได้เลยว่านี่คือ เป็นของของคนไทย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาอธิบายว่าคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
เป็นสิ่งที่เข้า
อ๋อ
คุณออน
ใจง่าย
ครับมันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งเขาก็จะมองกันว่าเอ๊ะเขาความเป็นชุดไทยมันน่าจะมีชฎามันมีสบายอะไรอย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ยแต่คราวนี้มันมีกระแสดราม่าตามมาในประเด็นนี้คุณออนว่ายังไงบ้างครับ
อืม
คือเราต้องแยกแยะว่า ชุดเนี่ยมันสามารถเป็นชุดไทยเดิมเป็น traditional ก็ได้ หรือเป็นชุดที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ในเรื่องของเป็น post modern ทีนี้นะการออกแบบของชุดเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น
อืม
conceptual design ซึ่งเขาสามารถจะหยิบแนวความคิดที่เอามาจากสิ่งใกล้ตัวชีวิตประจำวัน
ค่ะ
หรืออะไรที่เป็นความเป็นปัจจุบันนะคะ
ครับ
หรือ
ค่ะ
อ๋อ
วัฒนธรรมที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่า ค่อนข้างตอบโจทย์ในความเป็นครีเอทีฟไทยอะค่ะ
อ๋อพี่ออนคะพอดี
อืม
ค่ะ
พอดีน้องเนี่ยเคย น้องแนทเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบรถตุ๊กตุ๊กแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอชุดออกมาเป็นรถตุ๊กตุ๊กมันก็เลยมีดราม่าบอกว่าชุดเนี่ยถูกล็อกมาแล้วพี่ออนว่าไงคะ
ถ้าในเรื่องของการล็อกเนี่ยคือเมื่อวานนี้ก็ชัดเจนว่ากรรมการเป็นคนคัดเลือกแล้วก็ลงความเห็นกัน เป็นเสียงเดียวกันเลย
อ
อ๋
คือจริงๆทุก
ืม
อ
ชุดเนี่ยสวยหมด แต่ว่าในมุมมองของกรรมการก็คือมองว่าเป็นเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระคือขึ้นอยู่กับว่าใครใส่ชุดไหนในปีไหนเนี่ยเหมาะกับชุดอะไร
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าตุ๊กตุ๊กเนี่ยก็มีความน่าสนใจซึ่งตุ๊กตุ๊กจริงก็มีส่งมาทุกปี
อืม ค่ะ
มีอยู่แล้ว แต่ว่าเรามอง
ฮัลโหลคุณออนคะ
มากกว่า
ค่ะ
ค่ะ
คุณออนขออีกทีครับคือคุณออนครับพอดีสายมันไม่ค่อยชัดเจนเมื่อกี้บอกว่าชุดตุ๊กๆเนี่ยมันก็มีส่งเข้ามาประกวดทุกๆปีแล้วยังไงต่อนะครับ คุณออนครับ
คุณออนคะ
โอ้สัญญาณขาดหาย ฮัลโหลคุณออนได้ยินไหมครับ คุณออนครับ อ๋อสายหลุดไปแล้ว
สายหลุดเดี๋ยวต่อใหม่
สายหลุดไปเลยนะคะ
คือรถตุ๊กตุ๊กเนี่ยรถตุ๊กตุ๊กเนี่ยคือบางครั้งการไม่ได้สวมชฎาไม่มีช้างไม่มีอะไรต่ออะไรแต่ว่าตุ๊กตุ๊กเนี่ยนะปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่ามันคือเอกลักษณ์เลยพอมาเสร็จปุ๊บฝรั่งคนฝรั่งที่ไหนเนี่ยมาเมืองไทยก็ต้องมาขี่รถตุ๊กตุ๊กกันต่างชาตินี่มาหมดเลย
อืม ใช่หลายกระแสเขามองว่าอย่างนี้แม่เขาบอกว่าชุดมันดูแฟนตาซีเกินไป
อืม
นี่มันคือเวทีนางงามไม่ใช่เวทีนางแบบทำไมถึงทำออกมาแฟนตาซีขนาดนี้อย่างนี้ไง
แหมแต่อย่าลืมนะว่าเขาก็มีธงชาติบ่งบอกถึงความเป็นไทยแล้วก็สีของรถก็มีสัญลักษณ์ของความเป็นไทยอยู่ไง
อื ม แต่หนูเห็นด้วยกับหนึ่งความคิดเห็นนะคะอีกหนึ่งคอมเมนต์เขาบอกว่าควรจะทำให้มันบีบแตรได้คือเปิดตัว
อ่า
ผมก็ชอบ
มาคือบีบแตรแป้นๆเลยให้กรรมการหันมามองอะไรอย่างเงี้ย
เออ ปีนปีนไทยแลนด์ปีนปีนไทยแลนด์อะไรเงี้ยแต่เห็นเขาบอกว่าไอ้ไฟนี่มันกระพริบได้ถูกไหมล่ะ
อะไรอย่างนั้นน่ะมันน่าจะเรียกเสียงฮือฮาให้กับคนดูได้เยอะ ไฟจะเปิดได้อย่างนี้ไง
เออ คือเวทีนางงามในประเทศไทยมีดราม่าแทบจะทุกเวทีอะ
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันโอ้โหสมัยก่อนพี่ก็มีแย่งมงกุฎมีเรื่องชุดแย่งตบตีชุดนางงามประหลัดขิกมีอะไรเยอะแยะ
อืม อ่า เอานางงามภารกิจ
มีจนกระทั่งปัจจุบันดูสิฉันว่ารถสวยดี
เออ เออ
อันนี้ผมก็ว่ารู้สึกว่ามันดูทันสมัยดีเหมือนกันนะ
ใช
อืม
มันก็เป็น่อีกแบบหนึ่งนะฮะก็แล้วแต่ว่าคนจะมองยังไงนะครับ
เออ
เออ
แต่ส่วนกระแสชื่นชมก็มีไม่น้อย
อืม มีมากเลยแหละมีมากเลยทีเดียวคุณออนคะ
คุณออนกลับมาแล้วฮะคุณออนสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งครับคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ออนเมื่อกี้ค้างเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของรถตุ๊กๆเนี่ยนะฮะเหมือนบอกว่ามีการออกแบบมาแบบนี้ทุกๆปีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับแล้วยังไงต่อนะครับ
คือทุกๆปีก็มีการออกแบบชุดนี้ขึ้นอยู่กับว่ามัน จะลงตัวมากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็มองถึงกับคนที่จะสวมใส่
อืม
ในแต่ละปีด้วย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณ
อ๋อ
คือ
ออนคะในแง่ของความแฟนตาซีล่ะคะมีหลายกระแสหลายคอมเมนต์นะเขาบอกว่ามันไม่เหมาะกับเวทีนางงามหรือเปล่ามันควรจะไปอยู่ในเวทีนางแบบมากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ถ้าในมุมมองของคณะกรรมการมองว่าตอนนี้การประกวดมันมีการพัฒนาไปมากขึ้น
อืม
จากเดิมที่มันจะมีชุดประจำชาติที่มันเป็นชุดประจำชาติของแต่ละประเทศจริงๆตอนนี้มันก็เปลี่ยนเป็นชุดที่เริ่มมีความ
อืม
สมัยใหม่มากขึ้น
อืม
ทุกคนก็เริ่มเบื่อความจำเจเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะหยิบอะไรที่สนุกสนานมากมากกว่า
ครับ
ซึ่งเรามองว่าการประกวดชุดประจำชาติเนี่ยเป็นแค่หนึ่งกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็เลยอย่าไปซีเรียสกับมันตรงนั้นดีกว่าค่ะ
อืม
คุณออนคิดว่าชุดตุ๊กตุ๊กของเราเนี่ยจะชนะใจคณะกรรมการใหญ่ไหมคะ
อืม
เรามีความหวังนะ
อ่า
ในความคิดเรามองว่าตอนนี้คือจากหลายๆปีที่ผ่านมาที่เราสังเกตการคัดเลือกของเขาในแต่ละปีอะค่ะมันก็หยิบจับอะไรที่เป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้นเป็นการก้าวกระโดดเป็นอีกมิติหนึ่งของมุมมองวัฒนธรรมที่เป็นอยู่อะค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะโดนใจแล้วคือมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์แล้วก็คือต่างชาติมองแล้วรู้ว่าเป็นของคนไทยแน่นอนค่ะ
และ ค่ะ
เดี๋ยวเราคงจะต้องตามลุ้นกันนะฮะว่าจะได้รางวัลในชุดนี้ไหมเราก็ใจเราก็อยากให้ได้
อืม ค่ะ
อยาก
เหมือนกัน
ใช่
ให้ได้
นะครับ
หลายเสียงโหวตมานะคะเขาบอกว่าอยากให้ใส่เสียงแตรเข้าไปในชุดด้วยเวลาเปิดตัวอยากให้บีบแตรเลย้
อยากให้ได้ โอ
นะคะอยากให้คุณออนรับพิจารณาด้วยนะคะเพราะเราเชียร์อัน
ค่ะ
นะ
ตอนนี้เรากำลังพยายามหาทางพัฒนาชุดนี้อยู่ให้ลงตัวที่สุดเพราะว่า
นี้ เออ
มันจะมีเรื่องของน้ำหนักการขนไปที่นู่นด้วยอะค่ะ
อ
ขนย้ายด้วย
อ่า
ืม
อ่ะ
คุณออนครับคุณออนขอไปอีกสักเรื่องหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของชุดประจำชาติของคุณยิ้ม
ค่ะ
นะครับคือ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มันมีประเด็นออกมาเหมือนกันบอกว่าชุดที่คุณยิ้มใส่เนี่ยนะฮะ ชุดนี้เหมือนเคยถูกส่งประกวดเมื่อปี 2011
อืม
แล้วไม่เออ
แต่ไม่ได้ถูกคัดเลือก แล้วพอเห็นน้องยิ้มใส่เนี่ยก็เขา ก็รู้สึกตกใจว่าเอ๊ะทำไมทางกองประกวดถึงมาสรุปเอาชุดนี้ในปีนี้
ค่ะ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวอันนี้ออมเพิ่งทราบเรื่องอันนี้เหมือนกันอันนี้ออมคงต้องไปสอบถามคนที่จัดหาเสื้อผ้าให้น้องอีกทีหนึ่งว่ามีที่มาที่ไปยังไงแล้วเกิดถ้ามีปัญหาจริงๆเราก็คงจะต้องคุยกันแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงนั้นนะคะ
อ๋ออ่ะคุณออนนิดนึง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะคุณออนนิดนึงสมมุติว่าผู้ที่ส่งชุดต่างๆเข้ามาประกวดกันในปีเนี้ย
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นสิทธิ์ของกองประกวดเลยไหมคะทุกชุดที่ดีไซน์ส่งเข้ามา
เรา ถือว่าตกเป็นสิทธิ์ของกองประกวดแต่ถ้ามีการนำไปใช้เราคงจะต้องติดต่อกับ เจ้าของชุด
เจ้าของก่อน
ก่อน
อ
อ๋อ
แล้วต้องขออนุญาตืก่อนนะคะ
ม
อ๋อ
อืม ค่ะ
นะคะ
ก็เดี๋ยวประเด็นนี้คงจะต้องตามถามกันต่อเนาะ
ค่ะ
อ่ะแล้วน้องยิ้ม
นะครับ
ค่ะ
เป็นไงคะน้องยิ้มเป็นไงคะ
น้องยิ้มก็ตอนนี้ก็พยายามฟิตหุ่นแล้วก็พยายามเตรียมพร้อมเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วกิจกรรมของ Miss Earth เนี่ยเขาจะเน้นกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็น้องก็จะไปปลูกปะการังค่ะ
อ๋อ
อืม
คุณออนคะอ่า
ค่ะ
เวทีปีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องแนทแล้วก็น้องยิ้มเนี่ยถือว่าเป็นนางงามนางแบบผสมกันแล้วก็สวยมาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะรู้สึกยังไงกับคำชมตรงนี้ค่ะ
รู้สึกภูมิใจในตัวน้องมากกว่าที่น้องเองที่เป็นตัวแทนคนไทยเนี่ยเขาสามารถพัฒนาตัวเขาแล้วก็ดูแล ตัวเขาเองเนี่ยเพื่อให้พัฒนาศักยภาพได้เป็นทั้งนางแบบและเป็นทั้ง
อืม
นางงามพร้อมที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยอะค่ะ
อ่
ค่ะ
ก็อยาก
า
อ่ะ
จะให้ทุกคนสนับสนุนน้องทั้งสองคนค่ะ
โอ้ดิฉันเชียร์มาก
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยนะฮะ
ขออนุญาตถามอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายเลยค่ะคุณออนคะ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างคะกับกระแสที่ถาโถมเข้ามาบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่กู้หน้านางงามมากที่สุด
ใช่เวทีคุณออนนะคะ
อืม
รู้สึกยังไงก็รู้สึกดีใจที่มีความเห็น ตรงกันแล้วก็พยายามที่ไม่อยากจะให้เกิดดราม่ามากในกระแสโซเชียลเพราะว่าบางทีเนี่ยกระแสดราม่าเนี่ย มันบั่นทอนจิตใจน้องคนที่พยายามตั้งใจทุ่มเทเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
คือทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วล่ะออนว่าถ้าเกิดมันออกมาดีทุกคนก็ภูมิใจแต่ถ้าเกิด ไม่ถูกใจใครก็เราก็พยายามที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ
แล้วเมื่อไหร่น้องแนทกับน้องยิ้มจะมีเวลามารายการเรามั่งล่ะเนี่ย
เอาล่ะ เอาไว้ไปติดต่ออีกทีหนึ่ง
ขอคิวกันซึ่งหน้าเลย
เดี๋ยวจะลองจัดเวลาให้
<laughs> โอเค
มาได้แล้วคุณออนน้องเขาน่ารักอยากเจอทั้งคู่เลย
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณออน
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเราจะตามเชียร์ทั้งสองเวทีเลยทีเดียวนะครับเอาละครับขอบคุณ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช่นกันนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมากันที่เรื่องของละครบ้างดีกว่าเมื่อคืนนี้เพิ่ง
โอม
on air เป็นตอนแรก
ใช่ค่ะ
แต่ฉันก็เผลอใจรักเขาไปแล้วนายปีศาจคนนั้น
นี่ไง Devil Lover
ไม่อยากจะพูดเลยว่ากระแส Twitter เมื่อวานนี้ถล่มทลายมากนะคะกับ Devil Lover เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยถึงประเด็นละครกันดีกว่าว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้างค่ะ
ค่ะ
สน.แสนแสบ